สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรและราศีมังกรคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศีวันที่อยู่ด้านล่างคลิปนะคะเป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงก็ได้มาเริ่มที่มังกรคนที่ว่างงานก่อนนะคะคนที่ว่างงานเนี่ยคุณเครียดเลยนะเครียดหนักเลยบางทีเเพิ่งจะออกจากงานมาหมาดๆเลยก็ยังทำใจยอมรับยังไม่ได้นะคะขอให้ลุกขึ้นมานะคะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เข้มแข็งอดทนและสู้ต่อไปไพ่บอกอย่างนั้นนะเพราะว่าคุณได้เป็น strength นะคะเป็นไพ่ของความอดทนแล้วก็มุ่งมั่นออกหางานทำใหม่อันไหนที่เราเลิกลามันไปแล้วเราไม่ได้ทำแล้วก็อย่าไปหวนคิดถึงให้มากนะคะขอให้ตั้งใจทำใหม่เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีงานใหม่เข้ามานะแล้วก็งานที่คุณได้ใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะคะต้องลุกมาแล้วก็เดินหน้าหางานทำใหม่นะอาจจะมีเพื่อนหรือมีคนรักคอยช่วยเหลือก็ได้นะคะคอยแนะนำกันไปเนาะสร้างกำลังใจให้กันและกันนะบางท่านเนี่ยมีภาระรับผิดชอบเยอะนะคะค่าใช้จ่ายจิปาถะอะไรเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้แล้วจะต้องดูแลเลี้ยงดูแฟนอีกนะมันก็จะเป็นอะไรที่คุณคุณค่อนข้างเครียดนิดนึงนะแต่ก็ไม่อยากให้จมอยู่กับความเครียดนานจนเกินไปรีบๆสลัดความเครียดออกแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่นะคะสำหรับชาวมังกรคนที่ยังรองานอยู่นะส่วนท่านที่ทำอาชีพอิสระค่ะอาชีพอิสระเนี่ยเหนื่อยนิดนึงค่ะแล้วก็ค่าตอบแทนที่ได้ระยะนี้มันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ก็ต้องทำใจนะคะไพ่ห้าเหรียญนะเป็นเรื่องของการเงินที่มันถดถอยหรือว่าการเงินที่มันได้ไม่คุ้มค่าทำให้คุณรู้สึกว่าท้อแท้หรือรู้สึกรันทดใจและเหี่ยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณก็ยังมีช่องทางในการทำมาหากินยังมีช่องทางในการทำเงินยังมีความหวังยังมีวิถีที่จะดำเนินต่อไปได้อยู่ระมัดระวังการทะเลาะหรือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานกับองค์กรหรือกับบุคคลใกล้ชิดในที่ทำงานนะคะหรือในสายงานเดียวกันแต่ว่ายังไงซะมีงานทำดีกว่าไม่มีตอนนี้นะคะถึงแม้ว่ารายได้มันจะถดถอยหรือลดน้อยลงไปบ้างก็ตามก็เป็นสิ่งที่จุนเจือเราและครอบครัวเราได้ในระยะนี้ค่ะส่วนคนที่ทำอาชีพข้าราชการข้าราชการเนี่ยอาจจะมีเหตุได้โยกย้ายมีคำสั่งด่วนๆเข้ามาคุณอาจจะได้ย้ายอาจจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างตำแหน่งตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะหรือบางคน รู้สึกอยากที่จะออกจากงานกระทันหันนะคะอยากลาออกจากงานนี้อยากจะไปทำงานใหม่นะในบางคนนะคะคุณรู้สึกเบื่อคุณรู้สึกอิ่มตัวกับตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงข้าราชการอย่างเดียวนะคะหมายถึงมนุษย์เงินเดือนด้วยนะคะคนที่มีเงินเดือนประจำหรือถ้าไม่ใช่แนวนี้นะคะในในบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายงานด่วนงานพิเศษงานที่คุณคิดว่าคุณไม่คิดว่าจะได้ทำงานนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็โยนมาให้คุณทำอะไรอย่างเงี้ยนะมีเป็นภาระเพิ่มเติมเข้ามานะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพของบุคคลในที่ทำงานด้วยอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณเป็นเจ้านายคุณที่เขาไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแล take care แล้วก็เห็นอกเห็นใจกันไปเนาะบางคนที่เขาไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากอาการเจ็บป่วยของเขานะคะ มันจะเป็นภาระงานที่โยนมาให้กับคุณนะตรงนั้นนะคะเนี่ยมีไพ่ของการเจ็บป่วยขึ้นมาด้วยเนาะรวมไปถึงสุขภาพของตัวคุณเองโหมงานหนักมากเครียดมากคิดมากวางแผนเยอะก็เลยทำให้ป่วยไม่สบายซะอย่างนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะสองใบนี้มาคู่กันแบบนี้นะสำหรับคนที่เป็นอาชีพข้าราชการค่ะส่วนเรื่องของการเงินค่ะ การเงินจะดีไหมเอ่ยหนึ่งดาบค่ะมีปัญหาการเงินนะคะแต่ว่าเป็นปัญหาเล็กๆอยู่นะ ดูใบต่อไปก่อนนะ ห้าเหรียญเอ้ยไม่ใช่สี่เหรียญสี่เหรียญเป็นไพ่ของคนงกนะคะคือมันมีรายจ่ายเข้ามาเพื่อนๆมีรายจ่ายมีปัญหายุ่มหยิมกวนใจเข้ามาซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะจ่ายเลยเราอยากจะเก็บเงินเราอยากจะออมเงินแต่ทำไมจะต้องมีบิลนู่นบิลนั่นบิลนี่เข้ามานะคะการเดินทางการดูแลคนรักการช่วยเหลือผู้อื่นก็มาด้วยมีช่องทางใหม่ๆในการทำมาหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะไปเจอช่องทางใหม่ในการทำรายได้พิเศษในการหารายได้เสริมหรือหางานอดิเรกทำที่สามารถทำเม็ดเงินสร้างเงินให้กับคุณได้มันอาจจะไม่ได้มากมายนักแต่ว่ามันก็เป็นการสะสมเงินเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะรายจ่ายมีเป็นปกติค่ะแค่หนึ่งดาบไม่ต้องกังวลนะคะมีหนึ่งไม้มีอัศวินถ้วยมาเดี๋ยวก็มีตัวช่วยนะคะมีทางหาเงินได้อยู่แล้วมาดูที่เรื่องของความรักนะคะขอเริ่มที่คนโสดก่อนคนโสดชาวมังกรค่ะ อัศวินไม้ห้าเหรียญมาอีกแล้วแล้วก็คามาแล้วก็ปิดท้ายที่ห้าดาบคนโสดเนี่ยมุ่งมั่นไปเรื่องของการทำงานมากกว่าใจคิดไปเรื่องงานเรื่องเงินซะมากกว่าก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่คุณไม่อยากดิ้นรนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะคุณรอแค่เมื่อไหร่ฟ้าจะส่งมาก็เจอเมื่อนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ารักใครช่วงนี้มันก็ดูเหมือนจะผิดหวังอะเพราะว่าเป็นห้าเหรียญเป็นห้าดาบหรือเหมือนกับว่าไป take care ไปให้ใจใครไปชอบไปแอบไปปลื้มใครอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเราก็กลับมาแบบเหงาๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ต่อไปคนมีคู่ค่ะ สามเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมันเป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้คืบหน้าไปเรื่อยๆมีพระฤาษีมีสองไม้แล้วก็มีแปดถ้วยนะคะความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะคะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นแต่บางคู่อาจจะมีเหตุให้ไกลกันนะเดินทางไปอยู่กันคนละจังหวัดคนละพื้นที่เท่านั้นเองนะคะก็เลยเงียบเหงานิดนึงนะแอบเหงาแอบเหงาแต่ถ้าคู่ไหนอยู่ด้วยกันอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็คงเดิมนะคะคือเรื่อยๆนะก็พัฒนากันไปเรื่อยๆอยู่กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคคร่าวๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงถ้าไม่ตรงหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆท่านใดผู้อ่านขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันคลิปนี้ว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ